ไปมื้อนี้ที่เด็ดจ้า อูปากน้ำใส่หางงัวใส่ขอดจ้ามื้อนี้นี่ใส่ขอด ปากน้ำจ้ะ ต้มนุ่มแล้ว หางงัวจ้า รับรองว่าแซ่บแน่นอนจ้า อูเห็ดอ่อมขาดบ่ได้คือข่าตะไคร้ใบมะกรูดจ้าเตรียมเรียบร้อยพริกเฮาก็ตำเรียบร้อยแล้วจ้า ปากน้ำเฮาก็มาหั่นเป็นคำๆเด้อจ้า มักคำหน่อยคำใหญ่ก็ตามใจชอบจ้า
แต่ว่าปากน้ำเนี่ยเขาต้มแล้วแม่นบ่แม่
ต้มเปื่อยแล้วจ้า
โอ้ นี่ครับผมบ่ต้องห่วงครับผมว่ามันสิเหนียว แซ่บแน่นอนครับผม ผู้บ่มีแขวก็กินได้นะแม่เนาะ
จ้า
เออ
แต่ว่าหางยายนงเอาปลายหางมันสิพอดีคำพอดีคำมันแซ่บนี่ของมักยายนง
นี่แหละ
ปลายหาง
มันเปื่อยมันยุ่ยพร้อมแล้วแม่นบ่
จ้า
นี่ใส่โครงใส่คอนเขาต้มมาเรียบร้อยเพียงแต่ว่าเขาอูใส่เครื่องซื่อเนาะแม่เนาะ
จ้า
เพราะว่าเอามาปรุงเครื่องให้มันได้รสชาติซื่อๆว่าเป็นอูแบบอีสานบ้านเฮาเนาะแม่เนาะ
จ้า
แซ่บพี่น้อง ไผบ่เคยกินลองมาชิมร้านน้าฮ้อยเผือกนะแม่เนาะ
จ้า
ถ้าไผบ่เคยกินลองมาเบิ่งครับผม
ใส่ขอดมีทุกมื้อจ้ะเมนู
ครับผม
signature ในร้านจ้ะ
บ่ว่าใส่ขอดบ่ว่าน่องงัวบ่ว่า หางงัวบ่ว่าตีนงัวมีเกือบทุกมื้อคันมันบ่เบิดก่อนนะแม่เนาะ
จ้ะ
แซ่บแน่นอน
โทรมาก่อน
จุดไฟเลยครับผมเดี๋ยวเฮาก็
ใส่
เดือดแล้วจ้า
น้ำที่เขาก็ใส่ต้มเดือดเรียบร้อยอะมา
โอ้โห
เครื่องลงก่อนจ้ะ หางปากน้ำไส้ขอดจ้ะ
ใส่ลงไปเลยจ้า
นี่สุดยอดโอ้หอมห่วยๆแล้วสมีกระได
มื้อนี้เฮา บ่เน้นผักเนาะคุณแม่เนาะมีหอมครับ
จ้ะ จ้ะ
ผักชีลาวพอจบเลย
จากที่เขาปรุงเรียบร้อยเขาก็มาชิมจ้า
เป็นไง
โอ้โหกำลังอำลำพ่อสำนีละพอดีกิน
ก็ ผักลงเลยเป็นอันเรียบร้อยแล้วครับผม
จ้ะ
นี่อูปากน้ำอูใส่คอด
ใส่พอมีกลิ่นหอมจ้ะ
ร่วมหางไปน้ำครับผมแซ่บๆพี่น้องไปหาหมองกินนตัวหอมห่วยห่วยพี่น้องเอ้ย
จ้ะ แมน
สวัสดีครับผ
สวัสดีจ้า
มมาแล้วแล้วครับเขาก็สิกินข้าวได้บาทเนี่ย
มาได้อจ้ากินข้าวในบรรยากาศฝนตกจ้ะ
ว่าเห็นหางตุปูติปีว่าบ่เห็นบ่
เออ
อูใส่คอดเป็นใส่คอดเลยบาทเนี่ยพี่น้องเอ้ย มากินข้าวด้วยกันครับผม
เฮ็ดอยู่ร้านมากินอยู่บ้านจ้ะ
แม่นแซ่บๆนัวๆน้ำกันพี่น้องเอ้ย
จำน้ำ
โอ้ยเนาะเอา
แซ่บ
มานี่นี่หางมันนี่ คือเดือดเคาะเนี่ยเอามือ นี่
อันนี้ก็หางหน่อย หางสุดมันแซ่บแซ่บ
เนี่ยมั้ย มันละลาย
สุดยอดความแซ่บ ต้มยำได้ยายน้องก็ร้อยกินตาหางสุดมัน ตำแจ่วกับข้าวขา
อูแบบนี้เฮา บ่อยากให้ ขมหลายเพราะว่าลูกหลานที่ได้กินน้ำ
จ้า
เนาะ มันก็กินได้หลายคนพร้อม คัน มีเนื้อหน่อยก็ใส่ผักหลาย คันมีเนื้อหลายก็ใส่ผักหน่อยเอา มันเทคนิคของไผของมัน ลูกหลายคนก็ อีกแบบนึง แต่ต้นมากนายฮ้อยมักแบบว่า ใส่กระดูกพร้อมนะ อูปากน้ำเลย ใส่กระดูกน้ำเนี่ยโอ้ยสุดยอด อันนี้มันพิเศษเด้
อันนี้ใส่ขวดจ้ะ
พี่น้องมากินอยู่ร้านพิเศษเบิด
ยำง่ายๆ บางมื้อต้มทันได้เปื่อย ลูกค้าเพิ่นบอกว่าเตะเขาโกโลดได้ยายนุ่งก็จัดให้ทันที <laughs> บ่ได้ยาก
ลักษณะการกินของคนแต่ละภูมิภาคก็บ่คือกัน
แม่น
คนภาคเฮาเพิ่นบ่มักเปื่อยหลาย คนภาคกลางเพิ่นมักเปื่อยๆละลายในปากได้แฮ่งดี เฮาก็เลยเฮ็ดเป็น2เวอร์ชัน
<laughs> นี่ล่ะพี่น้อง หางสดมัน
ตุนไว้เอาระดับนึงอีกแบบนึง จังอูใส่ขวดเนี่ยก็มีถุงมือพี่น้อง
ร่อนเลย <laughs> มีแห้ง เห็นดีดีแต่ละฝนตก <laughs>
ปากน้ำ เอามาจูแจ่วคมๆก็ได้
ส่วนของน้ำก่อน
สำหรับผักที่ใส่ห้องอ่ะ แล้วแต่คนมักครับผม บางคนก็สิใส่ผักกาดกวางตุ้งก็ได้ ผักกวางตุ้งก็ใส่ได้ บางคนก็ผักมักผักอีเลิศหรือใบชะพู ก็แล้วแต่คนมัก ในห้อยนี่ ต้นหอม ดอกหอมหนึ่งโอ้ยมัก ผักชีลาว ปากหนากันมาต้มเปื่อยๆมาอูมันอย่างนี้ เขาทาเลยพี่น้องยำกุดๆๆๆเด้อ
นั่งกินข้าว บรรยากาศดีๆตั้งได้พักผ่อนไปนำเนาะ
แม่น
อยู่ร้านมันฟ้าวโพดฟ้าวนำพี่นำน้อง การเพิ่นบ่ทันกิน
ก็ คนมากเพิ่นก็หิวข้าวครับ ฉะนั้นไผมากินข้าวก็ บริการบ่ทันก็ต้องขอโทษขออภัยเพราะว่า มีอยู่หน่อยๆคนก็ สู้ๆไปครับผม แต่ว่า ไผมา ก็ถูกใจเด้ล่ะเนาะ เบิ่งแต่ละคนก็ถามสารทุกข์สุขดิบกัน
สมัยเนาะเนาะ
ม่วนซื่นโฮแซว เป็นกันเอง มื้อนี้น้องๆก็มาจากหลากหน้าหลายตา
น้ำปลาขาม สมๆแต่คำกันนะ อืม
กับข้าวจั่งซี้ส่วนมากนี่ เฮ็ดสู่ผู้เฒ่ากินครับผม เพิ่นสิคิดฮอดอดีตเพิ่นปั๊บเลย
บ่มีเขียวก็กินได้
เด็กน้อยรุ่น
มันเตะเข้าโคได้เนาะมันนุ่ม
เด็กน้อยรุ่นใหม่อาจจะบ่ เข้าใจถึงอรรถรสของการอยู่การกินแต่สมัยกี้ การที่นายฮ้อยก็จะต้องเฮ็ดให้เบิ่งนี่ เหมือนว่าบ่แซ่บเลยครับผม ความคุ้นเคยมันกินอยู่ประจำครับผม ก็บอกว่า มันกินอยู่ทุกมื้อเนาะแม่
จ้ะ
มันก็เลยเกิดความคุ้นเคยความเคยชินบางคนว่า สองตายายนี่กินบ่เป็นตาแซ่บกับข้าวเราบ่แซ่บมันบ่แม่นเด้อครับผม อันที่เหลือนี่คือว่า เอาไว้ให้คนอื่นกินนำ ภายในครอบครัวเจ้าของนี่แหละครับผมบ่แม่นลูกค้าลูกเกิดหรอก
ลูกหลาน
<laughs> ลูกหลานครับผม
เลิกงานมาเลิกโรงเรียนมา เขามาพอเขาก็กิน เลี้ยงบ่ยาก กินง่ายอยู่ง่าย ลูกหลานอยู่บ้านก็ได้
บางคนบอกว่าสองตายายกินบัวตะเกียแล้ว
พออีกแล้ว <laughs>
เอาแค่อิ่มครับผม
เฮ็ดให้เบิ่งเมนูอยู่ร้านจ้ะ แต่ก็กินคือเก่าแซ่บคือเก่า
เป็นการโปรโมทไปเจ้าของไปในตัวครับผม
<laughs>
ไอ้เรื่องแซ่บมันแซ่บแน่นอน
ให้ฮู้ว่าเมนูอยู่ในร้านมีหยังแหน่ จ้ะ
ร้านน้อยๆก็ เฮ็ดสมร้านน้อยๆนะครับผมบ่เวอร์วังอลังการหยังบ่มีหยังที่มากมายดอก แต่ว่าอยากให้พี่น้องเฮามากินแซ่บๆ มื้อนี้ก็คือเมนูตัวเนี้ย อุเป็นเชิงอูรวมมิตร
จ้ะ
มีทั้งหางมีทั้งอูใส่ขอดมีทั้ง
ปากน้ำ
ปากหนาม วิธีการอูก็เฮ็ดให้เบิ่ง แล้วก็
มักขมหน่อยขมหลายก็
พอสำคัญน่ะทุกอย่างต้องตุ๋นมาก่อนเลยพี่น้อง
จ้ะ
เอาจะไปอูเลยเด้อูเลยเนี่ย
<laughs>
กินบ่ได้มันเหนียว เขาต้องตุ๋นมาก่อน
แต่หางงัวยังต่ำกว่า3 ชั่วโมงก็จ้ะ เนาะพ่อเนาะ ว่ามันลงหม้อแล้วกินได้เลย แม่นหม้อแรงดันก็ใส่เวลาให้เขา เหี่ยฟาดออกล่ะ
บางคนเขาไปคอมเมนต์ว่า ถ้าข่อยเบ็ดคือบ่ ไปกินอยู่ร้านกับไปกินนั่น ตอนหนูไปเลียนแบบมันคือบ่คือกันนั่นน่ะ
หนูเฮ็ดคือกินบ่ได้ติ
เหนียวก็เหนียว
ได้นุ่งต้มโดน
ต้ม ตุ๋นด่วนครับ
จ้ะตุ๋นโดน กลับไปฮอดร้านก็เริ่มตั้งหม้อเลย
ตี 3 ตี 4ก็
เวลาขายคือ 7 โมงจ้ะ มันก็กินได้
บางคนสิบ่เข้าใจ
<laughs>
ว่าถ้าไปกินอยู่ร้านคือ ไฟคือ บ่เหนียว
แม่นแต่ใส่ขอดมันต้มเองเพิ่นยังกินบ่ได้
เพิ่นไปต้มเลยไง
<laughs> จ้ะ
ฉะนั้น แต่ละ ร้านก็สิมีเทคนิคของมันของมันเนาะบ่ว่ากัน
จ้ะ
สูตรไผสูตรมันครับผมสิบ่คอมเมนต์ว่ากัน ไผมีเทคนิคแบบใดก็จัดไปครับ ที่น้ำเพิ่นนัวๆ
อันนี้ตอนเกรงใจได้อพ่อ
ก็เอาแล้วแม่
<laughs>
ว่าเอาไว้กินดึกๆรอบดึกเลยดอก
รอบดึกดิ มันยังจะเว้นอยู่ยังสิมีอีกรอบอยู่
เฮ็ดให้ พี่น้องบ้านเฮาเบิ่งนำกัน
จ้ะ
พอได้ ตัวก็ลุกขึ้นมากินข้าว หิวข้าวนำกัน เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ คือเก่าล่ะ อย่าเจ็บอย่าไข้ครับผม คันสุขภาพดีทุกอย่างก็ดีเบิด
จ้ะ
เราสามารถดำเนินชีวิตปกติได้
จ้ะ
คันจิตใจบ่ดี ร่างกายก็บ่ดีนำ
จ้ะ
แฮ่งไปกันใหญ่ดังนั้นต้องดูแลจิตใจและร่างกายดีๆครับ
<laughs> มื้อนี้ยายนงกับนายฮ้อยขอตัวก่อนนะจ้า
อยู่ดีมีแรงครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า